สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะ เราพาคุณลูกค้ามาพบกับการรีวิวรถมิราจนะคะ สีแดงค่ะ หรือว่าสีเรดไวน์ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีที่เราจะไม่ค่อยได้ ทำการรีวิวกันนะคะ ซึ่ง เป็นสีที่ต้องสั่งพิเศษ สั่งเฉพาะคุณลูกค้า สั่งมาเพื่อคุณลูกค้าโดยเฉพาะเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าพิเศษพิเศษของมิตซูอุบลนะคะสำหรับเจ้ามิราจรุ่นนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเรามาด้วยโปรฟรีดาวน์นะคะ ก็คือรับรถไปเลยค่ะ ศูนย์บาทนะคะ ผ่อนค่างวดเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ สีเนี้ยสวยเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรค่ะ และมาด้วยออปชันที่ครบครันนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ เห็นอย่างนี้ไม่เล็กนะคะ บอกเลยค่ะว่ากว้างมากเลยค่ะ ใส่ของได้แบบจุกๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีช่องเก็บของนะคะ ทางด้านหลังนะคะ สามารถที่จะใส่ของที่แบบว่าบังตาได้เลยนะคะ ใส่รองเท้าค่ะ เอกสารสำคัญนะคะ และเบาะของเขาค่ะ สามารถแบ่งปรับพับ สี่สิบหกสิบ ได้เลยนะคะ และแผ่นบังตาค่ะ หากคุณลูกค้านะคะ ไม่อยากใช้นะคะ หรืออยากเอาขึ้นเอาลงก็สามารถปรับพับได้ตามการใช้งานของคุณลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ ห้า ประตูนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยคือพับร้อยลงไปได้เลย แล้วก็สามารถที่จะวางของทับเข้าไปได้เลย สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะมีการติดตั้งกล้องนะคะ กล้องบันทึกหน้าหลังเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของสปอยเลอร์หลังมาให้เลยนะคะ จากโรงงานค่ะ และล้อของเขานะคะจะเป็นล้อกระทะขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนแม็กเพิ่มขึ้นได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถเติมเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ เป็น signature ของเราเลยนะคะ นอกจากสีจะสวยโดดเด่นนะคะ ยังประหยัดน้ำมันและโปรโมชั่นดีมากๆเลยค่ะ รับรถศูนย์บาทผ่อนค่างวด หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถคิดถึงมิตซูอุบลค่ะ และภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ซึ่งเวลาล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ กระจกจะพับแล้วก็จะกางให้เองอัตโนมัติค่ะ มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาพร้อมกับหน้าปัดเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ iPod iPhone Bluetooth ได้เลยค่ะ และแอร์ก็จะเป็นแบบปรับมือใช้งานสะดวกสบายมาพร้อม Stop and Go นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ พร้อมกับเบาะผ้าค่ะ ลายเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ พร้อมสับพร้อมสันบอกเลยค่ะว่าครบจบที่ Mitsubishi มิราจ ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจรถ มิตซูบิชินะคะ ลูกค้าสามารถที่จะโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ แปด เจ็ด หก สี่ เก้า หก แปด นะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายคุณแอนดูแลเองเลยนะคะ และบริษัทของเราตั้งอยู่ที่บริษัทมิตซูอุบลราชธานีออโตโมบิลจำกัด อยู่ตรงข้ามตลาดดอนกลางนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถคิดถึงเราค่ะ